คำถามถัดไปค่ะ มีอาการใจสั่นใจหวิวอยู่เนืองๆ ควรภาวนาอย่างไรเพื่อให้ประคองสติได้ดี เออ เพราะตัวเองก็ป่วยเป็นโรคหัวใจแล้ว ทีนี้เวลาเราเป็นโรคหัวใจเนี่ย บางทีเราก็กังวล พอกังวลเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าใจเราเต้นผิดปกติ สั่นหวิว ถ้าเผื่อครูบาอาจารย์บางคนก็บอกว่า เอาให้เกินตายเลยมันจะสั่นมันจะหวิวยังไงก็ไม่ต้องไปกังวล ดูมันเลย มันจะหยุดก็ให้มันหยุดไปเลย ให้มันรู้ไปเลย เพราะอย่างบางครั้งเนี่ยค่ะ เราภาวนาเนี่ยมันก็จะมีนิมิตขึ้นมาเป็นต้นว่าเราจะรู้สึกเหมือนอย่างกับว่าเราเห็น เอ่อ เป็นศพคว่ำหน้า และถ้าเผื่อเราเกิดเผลอสติขึ้นมา อุ๊ย ศพใครนะ อีศพก็จะหงายหน้าขึ้นมา และถ้าเราไม่ได้เตรียมสติไว้ให้ดีอีศพนี้ก็กลายเป็นหน้าเราเองอะ แล้วมันก็อาจจะขึ้นอืดหรือมันสารพัดสารเพ เราก็จะตกใจจนกระทั่ง เอาสติมาที่ใจไม่ทัน อันนี้ที่เขาบอกว่ากรรมฐานแตกก็เป็นบ้าไปเลยก็มีนะคะ ทีนี้นี่ก็เหมือนกัน มันไม่เป็นนิมิตอย่างนั้นก็จริง แต่มันจำเป็นอาการ โอ้ยมันจะใจสั่นใจวิว แล้วก็แย่ ทีนี้จะภาวนายังไงอะ มันก็ภาวนาไม่ได้แล้ว เพราะมันไปจดจ่ออยู่กับไอ้ใจสั่นใจวิว ตายหัวใจมันจะแย่ยังไงอะไรต่ออะไร ตกลงนิวรณ์ขึ้นมาหมดเลย แต่ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็นึก อ๋อ นี่เรายังรักชีวิตของเรา ปากก็บอกว่า ไม่กลัวตาย ที่จริงกลัวตาย เอาเลย ตายเป็นตาย ให้มันรู้กันไปเลย ถ้าเกิดเรา อย่างนี้นะคะ อีอาการใจสั่นใจวิวเนี่ยบางทีมันก็จะหายไป แล้วเราก็จะภาวนาได้ เราก็จะได้จิตรวม พอจิตรวมแล้วเนี่ย เราก็จะมีความมั่นใจขึ้น และบางทีไอ้อาการที่เป็นโรคหัวใจเล็กน้อยเนี่ย ภาวนาอย่างนี้บ่อยๆเนี่ย มันอาจจะดีขึ้น ความดันที่เคยสูงก็ไม่สูงอะไรอะไร เพราะเส้นเลือดมันก็จะปรับตัว มันก็จะไม่ ไม่บีบ ไม่ตีบ ไม่ตึง ไม่อะไร มันก็ดีขึ้นได้ เพราะคนเป็นโรคหัวใจหลายคนนะคะ ที่เคยต้องอมยาใต้ลิ้นต้องอะไร พอมาปฏิบัติดีจริงๆอย่างนี้เนี่ยค่ะ ก็อาการดีขึ้น ที่เคยความดันสูง ที่เขาบอกต้องกินยาไปตลอดชีวิต ก็เลิกไม่ต้องกินได้ ตรงเนี้ยมันอยู่ที่เราเองว่าเรามีความมั่นใจในการภาวนาแค่ไหนอย่างไร แล้วถึงเวลาที่มันมีอาการหลอกขึ้นมาเนี่ย ตายเป็นตายเลย คนเรา ถ้าเผื่อมีความกล้าตายหนเดียว แต่ถ้าเผื่อไม่ ไม่ ไม่มีความกล้ากลัวเนี่ย ตายวันละสิบหน ยี่สิบหน ตายอยู่นั่นนะ แล้วไม่เคยตายจริงๆอ่ะ แล้วก็จะมีอาการสารพัดสารเพให้เราวูบวาบหวั่นไหวไปหมดนะคะ ตรงนี้ลองดูค่ะ